ไม่มีคองวิเศษไม่มีเครื่องรางของขังใ,ใดๆที่จะป้องกันการตายได้หลูกลุกเขาใส่โลกอยู่ตามกรรมไม่แต่พระอริยบุคคลก็ยังเจอกรรมตัวนี้ก็ยังหนักอยู่นะอืมเพมันพรอโมขลางันโดนทุบที่จนตายนี่ขนาดพระอริยบุคคลน,นันี่เป็นพระรหััต์นั่น ผีก็ยังเข้าไปในลำลำไส้ใหญ่ยักษ์บ้านเราก็ต้องเรียกว่าผีปอบมนะันเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของพรมคคลากำลังเดินจงกรมอยู่ไอ้อะไรอยู่ในท้องหนักอุ้ยไอ้ไอ้เก่งดูโอ้นั่นนะดูเห็นยักษ์นั่งอยู่ในลำไส้ใหญ่นะเราพิจารณาดูลูกนะคันนี้ไม่ใช่พระรหันนะลูกนะคันนี้เป็นของมารมันนะ มันยอมที่จะเข้าได้เป็นของธรรมชาติธรรมดาของมันนี่เรียกว่าขันขันธนมันคือเปิญนจะขันจะตวาจิตไม่ได้ยึดไม่ได้ถือในสิ่งนี้อีกนี่เรียกว่าจิตเอาละขันจิตอะขันแต่พวกเราไม่ไม่เข้าใจเท่านั้นละ่ะลูกนะไม่เข้าใจมันก็เลยแสวงหาเครื่องลังของขันคิดว่าจะสามารถปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยได้เป็นกําลังใจให้ได้ เดเมไม่สามารถเหนือกรรมได้ให้พระเจ้านี่นะเห็นไหมล่ะจึงถูกพระเทวทัตกิ่งีิลาทัาพโปองอยู่นั้นนี่คือวิบากกรรมถูกพระนางกินจะมาวิวตาหาเรื่องว่าไปทําให้เธอท้องเห็นไหมล่ะพระนางจุนทีก็หาเรื่องพระเจ้าว่าพื่อจะได้บำเรือกรรมให้พระเจ้าก็น่าสง์นะเห็นไหมล่ะ ชาลาวาดโดนเขาด่าอยู่ทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนหนึ่งพระอน,น,น,นุนชวนหนีนะเห็นไหมก็ไม่ยอมหนีเนเกิดที่ไหนก็ต้องด่าที่นั่นมันไม่มีสิ่งของที่เป็นของวิเศษที่จะเหนือําได้หรอกลูกมันจะอยู่อย่างนี้เลยเกิดแก่เก็บตายเกิดแก่เก็บตายเป็นของธรรมชาติธรรมดาของมันอยู่อย่างนี้ไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยนคำได้หรอกไม่ว่าเขาไม่ว่าเราลูกนี่อยู่อย่างนี้ กี่พุทิชาติก็อยู่งนี้ลูไม่สามารถที่หนีจากคําตัวนี้ได้ใส่โลกอยู่ตามกำชงที่เวลาที่เรามีชีวิตอยู่ก็พึงสร้างคุณงามความดีให้มากที่สุดดีแบบไหนดีตามหลักคําสอนของพระเจ้านะเขาว่าเอาตรงนั้นนะแี่เราจะดีนอกธรรมนอกอยู่ในมันก็ไปไม่ได้ถึงพระเถะเด่นดังเป็นเกจิอาจารย์ผู้ที่ ทรงออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้คนรู้จักมากก็ตามแต่แน้นหนารู้ไม่ว่าพวกเธอไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วีไนไม่ใช่พระแท้ไม่ใช่ผู้พิยพระวจนะตามหลักคำสอนของพระพิทธเจ้าไม่ใช่การทําดีในพระพุทธศาสนาเป็นการทําดีนอกศาสนาข้าขาม,มาพ่อคุยจานด้วยนะนี่คือเรื่องของความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษาถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็จะปฏิบัติตามมันไม่มีของวิเศษที่จะเหนือกรรมได้หรอกลูกมันถึงที่ของมันเมื่อไหร่มันก็ไปตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นนาสถานที่ที่เหนือกรรมมีที่จุดไหนโน้นมาไปนี่นผ่านโน้นปฏิบัติตามมรรคแปดสิ่นสมาธิปัญญาก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ถ้ายังไม่ถึงก็ต้องตกนรกสร้างสาราล้อยหลังพันหลังหมื่นหลังแสนหลังล้านหลังก็ต่าง ก็ต้องตงนนกนรกเท่ากัมันนั่นนละลูกเพราะเหตุที่ว่าไม่ใช่อริยบุคคลชันต้นโสดาบันนะมันก็ต้องลงตัวนั้นนะถ้าเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ก็ไม่ตกนรกอีกไม่ได้การสร้างบริีเป็นน้ปที่ยางก็ยังตงนนกนรกจนโน่นจนถูกพยากรณ์จากผู้ที่เจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งนั่นก็ยุติไม่มีควาว่า พวกนั้นเขามายุ่งพวกนี้เขามายุ่งคือไม่มีคำว่าบาปกูศลเข้ามายุ่งอีกเลยพูดถึงบาปกูศลที่ตกนรกนรกนะเป็นเพียงสั์ติราฉาน,นั่นก็คือผูกพุทธธรรมนายแล้วเป็นแค่สั์ติราฉานไม่ตกนรกอีก <c oughs> แต่เขาว่าทุกขตินะลูกนะแต่ว่าเขาทุกขติก็เ,เป็นสั์ติราฉานไม่ตกนรกอีก แล้วใครเราจะไม่ตนกนรกเนี่ยก็อาจารย์ขณาจารย์ผู้าายิ่งใหญ่สร้างหลงสร้างเหรียญพทุทธชย้ยไปลอคอยอจ่ในนรกใครจะทราบได้ฮะไเพราะเราจะคิดว่าเป็นผู้พิเศษอย่างนีง้หรือแม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่สร้างเหรียญออกยำหน่ายนั่นเพระาะศาสนานี้ตั้งขึ้นเพื่อให้คนมาปฏิบัติละโลกคนหลงทิฏฐิมันนะละความทะเยอทะยานอยากไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อสั่งสมกองกีดี เพื่อให้คนรู้มากให้คนมาศรัทธามากอให้คนได้อะไรละ่ะให้คนได้เข้ามาทําบุญเยอะๆคนจะรู้จักมากอืข้าพเจ้าเป็นพระที่เด่นดังก็ไม่มีนี่แหละคําสอนมันก็ยากลูกเนะี่ยบอกเราพูดขึ้นปับ๊บก็ชัดเราเีกอะมุมข่หน,น้าแต่ถ้าเราไม่พูดแล้วข้าราก้าพูดนะั่นครูบาอาจารย์ก็อยู่กันแบบนั้นเป็นปกติสรางวัดวารามก็ออก พาลรทมก็เ,เป็นปกติก็สาธุแต่เรื่องธรรม่วงวินัยของพระละถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาละ่ะก็เห็นพากันจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนคารวะว่านเ้าโจมอยู่ก็เห็นพากันขุดดินไดาา้ยาเหมือนคารวะว่านเ้าโจมอยู่ไม่ใชว่าไงพระเจ้าพอ่อทรงห้ามแล้วห้ามขุดดินไดาา้ยาห้ามผ้าของเขียว ที่แม้ใพุทธันดรหนึ่งนั้นพระที่ผ้าของเขียวก็ยังไปตกนะเอ้ยยังไปเป็นพระยานากอยู่นั้นพุทธันดรหนึ่งดูที่เป็นพระานาคพุทธันดรหนึ่งน่านขนาดไหนแทนดินสูงขึ้นสนหกกิโลลรวพระตัวน,นี้จะขนาดไหน่ะเอ้าเมื่อเราพิจารณานะและที่เห็นกัน,นทุกวันนี้ทั่วโลกดินแดนที่พระนี่จะขนาดไหนล่ะบางบัดก็ามูลงบโบสถถ้ขาถือว่าปฏิบัติเป็นการปล่อยวางไปเลย รู้ที่ว่ามันจะเป็นหนังไปไเรื่อยๆหนังไปไเรื่อยนะ้นลูกนั้นศาสนาที่เรงที่ระเริฐก็ถกพว่าเราทาลายทําลายทาลายก็พระเป็นผูท้ทาลายว่าเจ้าชะก็ไม่ทราบนี่เขาก็น่ราเป็นพระเท้ติ่หของเท้เขาก็ไปกราบไปไหว้ไม่ทําบุญทํากุศลหารู้ไหมว่าไอ้สังสมเปรตส่งเสริมเปรตทาลายศาสนาหรือไปส่งเสริมพระมหาโยทรทําลายศาสนาแล้วก็ไม่รู้ปนศาสนากินฆ่าศาสนา เพราะเราก็ไม่ทราบลูกเนี่ยนี่นี่ก็คือเรื่องของเรื่องมันมีต่อต่อต่อ,ต,อต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเล็กก็ต้องก็จะต้องต่อไปอีกถ้าไม่มีผู้ที่ขวางหมู่ขวางคณะไว้มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยลูกไม่เช่อว่าพระนี่จโกนขนองของพระเหลืองคือพระคือสมนนาณะหมดนถ้าเราไม่ขวางนยถ้าหลวงบูลวงตาลูกนี่ไม่ขวางหนียมันก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย ว่าคนไม่จราก็อันนี้ให้คนทราบสันิจก็ยังดีทราบแบบไหนสร้างแบบดา่าเราก็เออก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนั่นแหะถ้าใครคิดวุจะไล่เราดา่าเราหาเรื่องเราโอ้ยเราไม่เห็นว่าคนหนมันได้ดีนี่มันอ,องค์โนตาเทศนมันจริงนะขับรถชนภูเขาเหินทั้งลูกมันมีแต่ตายก็ตายนี่เหมือนกันถ้าใครมาวุฒิลาเราก็แบบนั้นแหละเขาไม่มีอะไรก็ใครมีแต่ทำมีแต่พิษหน่ามีแต่หตลักกรรอต่องพระเจ้านี้ เพื่อปกป้องรักษาไวา้เพื่อลูกเพื่อหลานต่อต่อ,ต,อ,ต,อต่อไปเท่าที่จะทําได้มำดีกำลังบัญญาของเราวัดเราก็ไม่สร้างไม่ได้จากงานนั้นจากงานนี้ยุ่งอย่าง,ง,งวุ่นวายอะไรมากมายนักก็มีลูกขอไม่กี่ครั้งวันจัทร์กัมพูนายลูกขขอแล้วขออ,ขอีกขอแล้วขออีกนั่นนั่นก็ไม่มีอะไรนะเช่าเรากลาลกลงๆก็อย่างที่เห็นเพราะเราเป็นพระป่านี่เราอย่าลืมว่าเราอยู่ป่าสิบปีเราอยู่ตาม ซอกเขาอยู่ตามถ้ำตามภูนะทับล่างที่เขาสักฟากให้ในช่วงเวลาจำพรรษาบ้างนี่ซอกเขาเงื่อนผาบ้างจำพรรษาบ้างเร่าตามแบบฉบับที่พุตธิเจ้าและคณะส่์ได้พื่อปฏิบัติเพื่อมักผู้ผลผูหลุดผู้ผลเราไม่ได้ออกมาเพื่อสังสมงกิเลนี่เมื่อเราหนีไม่ได้เราก็ต้องยกธรรมยกด้วยไหนขึ้นเขาเป็นหน้าที่ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษา อันนี้มันไม่ยอมกันที่ถ้าจะเอาทำเอาวยู่ในออกมาเผยแผ่ล่างจักการะก็ไม่เกิดนะมันก็บวชมาเพื่อล่างจักการะหรือไม่ได้บวชมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลส,สร้างบารมีได้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือหรือยังไงเราก็เอาความจริงพูดบอกว่าเราโชคทะตาโอ้ยเราไม่โชคทะานเลยเนาะยิ่งอยู่รูปเดียวยิ่งสบายอืม ถ้าว่าเราสแสวงหาเราสแสวงหาคนดีสแสวงหาพระดีเนะี่ยเราไม่ได้สแสวงหาพวกเปรตพวกผีพวกมหาจนที่เป็นพระเป็นวาตเวการที่พ้นศาสนาที่เรา,า,าไม่ได้สแสวงหาอยนะ่างนั้นถ้าว่าถึงแสวงหานะแต่แล้วปกติเราก็ไม่ได้สแสวงหาอะไรมากมายนะสแสวงหาตามธรรมแต่บิไหนเล็กๆๆน้อยพอที่จะได้เพราะไม่มีพระมาเราก็ไล่ไปนูน่นหาหลวงพ่อมโนนูน่นนะเราแก่แล้วก็จะตายแล้วเราเข้าจะเข้าโรงเนียเรานี่นะั่นนู่นหาหลวงพ่อมโนนู่น บวชมาก็ไปบวชกับหลวงพ่อมโนนน่น,นปฏิบัติธรรมก็ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อมนนน่นน่นคนอุูบนเขตนั้นอุตะศิกาก็ยจังจกปุ่มกันแน่นอยู่นนะในเหมือนที่ขอนแก่นนะลูกนะในเหมือนของพวกเรานะลูกนะนี่แต่หนุนตาที่เขามานี่ก็ลาบากแล้วเราเวลาเราเราจะทําอะไรก็ผิดไทยบ้านอีกแล้วนั่นเธอจะหนีแล้วก็หนีไม่ได้อีกนั่นด้วยวิบากกรรมเราต้องอยู่นี้นะั่น เห็นไหมล่ะเราก็ต้องฝืนดวดฝืนทนไม่เหมือนแต่เกคนอุบลนะเห็นไหมของหลวงพ่อมโนบนี่เนี่ยถวายปลายางเป็นสี่บสิบห้าสิบไร่หรือเป็นร้อยไร่นุ่นให้สร้างวัดทางเข้าก็ถวายไปเลยหนึ่งเห็นไหมล่ะแยกแยกแยกมาเลยนั่นแล้วตอนไหนล่ะลูกคนอุบลนี่นี่อุบลคนนักปราชญ์นั่นน่ะปราดในทางผู้ที่มีวิชาความรู้ในทาง ด้านที่จะประพฤติปฏิบัติทนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เวลาที่บวชเป็นพระมันก็เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นคือทางคนเขตอุบลก็มีหลวงปู่สากันตะซิโลหลวงปู่มันบุรีตโตเห็นไหมล่ะบูรพาาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สมัยปัจจุบันแมื่อตันจะลาขันเข้าถู่มหาปริมีผาเรก็ตามแต่ว่าความดีไม่มีความเสื่อมไปไหนท่านนบาจะบอกของพระเจ้าล้วนๆเลย ไม่มีเขา,าที่ต้อง,องธธตีลุงปุ่มั่นพุทธโตนเห็นไหมล่ะเรื่องพวินัยนี้เมียบเนี้ยพวกเรานี่ใช้ลผลงู่มันหาอยู่หากินไม่ล่ะที่บอกว่าเป็นพระป่าเป็นพระสายป่านแล้วพวินัยนี่เข้มงวดขนานไม่ล่ะรักษาไม่ล่ะพูดขึ้นก็ว่าเป็นพระสายป่าพระสายป่าพูดขึ้นก็ว่าเป็นสายธรรมยุทธก็เห็นจบจใจใช้สายเงินทองเหมือนเดิมอยู่นั่นก็เห็นครูดินดายเจ้าพระของเขียวเหมือนเดิมอยู่นั่น ก็เห็นเร่ออกประกาศช่างเหียนออกจำไหนไหนจะว่าไงอยู่ไหนล่ะเราทามาที่เรือที่ระเสืิฐก็ยังไม่เห็นได้เงินมากก็ไปเปย์สาวนู่นเบไปเปมาก็ขนไปเรื่อยๆขนไปเรื่อยมันจากร้านก็เป็นหลายล้านจากหลายร้านก็จะเป็นร้อยร้านเป็นพันล้านเหมือนบุธีเแจมเห็นไหมล่ะคนสุดทาก็เป็นอ่งที่เราเห็นหนึ่งแล้วมากุศลวี้ญันจะเกิดได้ยังไง ก็บอกว่ามาลุ่มนี้ผพานไม่มีอีกนั่นไม่มีระยบทมหามันอหไ่นั่นมันก็ลงตรงนั้นอีก